สวัสดีครับ คุณเอียงโปรโมเตอร์ทวีสินเหล่าสุรัตน์แล้วก็จอมโวกอศักดิ์ลำพูนแสงอาทิตย์ลูกแสงดิน
สวัสดีครับ อย่า
ดูโปรโมเตอร์สีหน้าสดใสเหลือเกิน
สดใสและเพลียมากครับวันนี้
เห็นว่าตอนได้นับยกแรกผ่านมาว่าก็ยังหน้าตาเครียดๆอยู่
เครียดครับ
เพราะอะไรครับเนี่ย
คือยกแรก ยกแรกเปิดมาเราเราดูเราดูเป็นรอง
ครับ
ดูโอ้โหดูกองฟ้ามาดีมาแบบมาเบียดมาอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นว่าจอมมูก็มีโดน
ครับ
เริ่มกังวลแม้กระทั่งตอนได้นับนะ ก็ยังรู้สึกกังวลนะ เพราะว่ามันมันมันเพิ่งยกแรกไง
ครับ
นะครับก็ประมาณนั้นแหละ ยกแรกยกสอง
ผ่านพ้นไปแล้ว เกมจบยกหกรู้สึกยังไงบ้างครับกับนักชกคนนี้
โอ้ย ดีใจอย่างกับได้แชมป์โลก แต่ก็ก็โอเคนะ
ว้า
ถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเป็นไฟท์ที่สำคัญมากสำหรับจอมโวเพราะว่า
ครับ
อืมนี่ต้องบอกว่าสำหรับผมนะ แต่ไม่รู้สำหรับน้องจะใช่หรือเปล่านะผมว่าไฟท์นี้คือสำหรับผมคือหนัก
อืม
น่าจะที่สุดละในในความคิดนะครับ กับการประกบ เพราะประกบเรือลาซานยัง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 ไม่รู้สึกว่า
ผ่าน หนักแบบนี้
จะหนักอ่า แต่ไฟท์นี้รู้เลยว่าเฮ้ยไฟท์นี้หนัก
ผ่านไฟต์หนักแบบนี้แล้ว ไฟต์ต่อไป มีแผนมีอะไรยังไงบ้างครับเฮีย
คือตอนนี้ต้องต้องบอกว่าลุ้นที่อันดับก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับคือ
ตอนนี้อันดับอันดับเท่าไหร่ครับตอนนี้
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาเจ็ด
เจ็ด
อ่า ขึ้นมาเจ็ดจากแปดขึ้นมาเจ็ด
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยชนะมวยอย่างก้องฟ้านะ ซึ่งก้องฟ้า ชนะ 44 เสมอสองแพ้แค่หนึ่งคือลุ้นลุ้น
top five อืม
top five อย่างเดียวตอนนี้ลุ้น
ครับ
top five ถ้าเกิดว่าติด top five เนี่ยผมว่ามันมันมีโอกาสหลายอย่าง
อืม
เพราะอย่างที่รู้ว่าแชมป์แชมป์ร้อยสิบสองเนี่ยอาเดมดาราเคียนเนี่ยเขาเขาอยู่ยูเครน
อ่าสถานการณ์
ซึ่งแน่นอนว่าเขาชกไม่ได้ซึ่งเขาชกไม่ได้แน่ๆ
ครับ มีโอกาสที่จะชกไปไปชกที่อื่นไหมครับ ประเทศเป็นที่สามอะไรเงี้ยครับ
ผมว่าก็ไม่นะ คือผมว่าตอนนี้เขาน่าจะหยุดไปเลย
อืม
นะแต่ผมก็ยัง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 ไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดเข้า top 5 เนี่ย อย่างน้อยมันมีโอกาสชิงละ
อืม
คือถ้ามันมันจะชิง interim ซึ่งจริง ๆ WBA ยกเลิก interim ไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าในเหตุผลแบบเนี้ยมันมันก็มันก็สามารถทำได้
อืม
เพราะว่าแชมเปี้ยนมันชกไม่ได้จริง ๆเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดติด
ครับ
top 5 เนี่ยมันมันมีโอกาสได้ชิง interim
สมมุติว่าถ้าอันดับขึ้น top five ในเดือนหน้า
ครับ
โปรแกรมต่อไปของจอมโวเป็นยังไงครับเฮีย
อืมเอาจริงๆ ถ้าเกิดอยากให้จัดไฟต์นี้ผมว่าเออน้องเขาว่าผ่านหนักแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าตรงๆก็ไฟต์หน้าก็อาจจะให้เจอที่มันเบากว่านี้หน่อย
อืม
อ่า ก็เป็นหนักหนักสลับเบาไป
ครับ
แต่ว่าระหว่างนั้นก็คงจะคุยกับทางสมาคมมวยโลกแหละว่าเฮ้ย เรามีตรงนี้มันมีหนทางยังไงบ้างที่จะทำให้ชิงได้
เตรียม ครับ อืม
อะไรประมาณนั้น
ก็คือจะทำทุกวิถีทางเพื่อผลักดันให้จอมโวได้ชิงแชมป์โลกในเร็วๆนี้
ใช่ครับใช่ครับ แต่อย่างแรกที่บอกกันลุ้นก่อนว่า
โอ้
top 5 ได้ไหม
ครับ
คือถ้าเกิดเดือนนี้มา <clears throat> ถ้าเดือนหน้าออกมา top 5 เนี่ย ผมว่าถือว่ามาเร็วมากถือว่ามาเร็วมากครับ
อืม ครับ อ่ะแสงอาทิตย์ยืนเหงาไว้ก่อนจอมโว เป็นไงครับ
ครับผม
ได้ยินแผนจากโปรโมเตอร์แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ ครับผม ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่โปรโมเตอร์เขาอ่าให้ ให้ความสำคัญครับผม
ให้ความสำคัญ แล้วก็พร้อมที่จะผลักดัน พูดถึงเกมวันนี้หน่อยเป็นไงมั่ง
ก็วันนี้อ่า เกมวันนี้นะครับ
ครับ
อ่า
พอใจผลงานตัวเองไหม
พอใจครับผม แล้วก็ทีแรกอะยกหนึ่งอะอ่าโปรโมเตอร์เขาบอกว่าเราอะเร็วกว่า
ครับ
ยกอ่าในการชกอะฝีมืออะเราเร็วกว่า แต่พอเราขึ้นไปปั๊บ <coughs> สูสีกัน
ความเร็วใกล้เคียงกัน
ความเร็วใกล้เคียงกัน เราก็โดนเขาก็โดน
อืมอืม
เราก็โดนเขาก็โดน
ครับ
พอเขาพลาดเข้ามา เราเขาโดนหมัดฮุก
อืม
นับลงไป
ครับ
ผมคิดว่าน้ำหนักหมัดเขาอะเอาผมไม่ลงแน่นอน
อืม
เพราะว่าผมอะลงนวมกับธีรชัย
อืม ลงนวมเวทใหญ่
ครับผมเวทใหญ่
อันนี้อันนี้มีผลเลย
มีผลเลย
เพราะว่าหลายไฟต์ก่อนหน้านี้จอมโวโดนแล้วมักจะมีอาการให้เห็นบ้าง
ใช่ครับ ใช่
ไฟต์นี้เก็บอาการได้ดี
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมอ่าลงนวมกับตัวใหญ่ทั้งนั้น
อืมอืม ครับ
ครับผม
โปรโมเตอร์เปิดแผนหมดแล้วเตรียมผลักดัน
ก็
สร้างโอกาสในการชิงแชมป์โลก ในส่วนของเรานี่มั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าถ้าได้ชิงแล้วจะมีโอกาสคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมา พูดถึงความมั่นใจเลย
ความมั่นใจอะครับ
อืม ถ้าได้ถ้าถึงวันนั้นจริง ๆ เอาจากประสบการณ์มวยสมัครเล่นทีมชาติโชกโชนกับประสบการณ์มวยอาชีพที่ผ่านไฟต์สำคัญสำคัญหลายไฟต์
ก็ ก็ต้องอยู่กับอ่าทางทีมงานของเราที่
ครับ
วางแผนการซ้อมการการซ้อมการ train อย่างเงี้ยครับ อย่างโค้ชฝีมือดีๆ
ครับ
อย่างครูนันครูอนันต์ตัวลืออย่างเงี้ยครับ
พูดแบบนี้นี่แสดงว่าเชื่อเชื่อมั่นแล้ว
เชื่อมั่นครับ
เข้ามาซ้อมไฟต์เดียวรู้สึกได้เลยใช่ไหมครับ
รู้สึกครับผม
อืมอืมเจ้าโวรู้สึกว่าไง
ว่า รู้สึกว่าเทคนิคแตกต่าง
อืม
ที่บอกไม่ได้เลย คือตั้งแต่แรกอะบอกไม่ได้เลย เทคนิคมันแตกต่างกับอ่ามวยสมัครเล่นมากใช่ครับ
การซ้อมอ่า การซ้อมเองของเราที่ที่บ้าน
ใช่
เยอะเลยเนาะ
แล้วเราโดนหมัดฮุกเมื่อกี้ผมไม่คิดเลยว่า
ผมจะทนได้
ใช่ครับ
<laughs> ใช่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 
แล้วผมฮุกไปเมื่อกี้
ไม่คิดว่าจะหล่นเหมือนกัน
ไม่คิดว่าจะหล่นแล้วไม่คิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาได้เพราะผมอัดเต็มแรง
อ่า อ่าอ่าอ่า โอเค ก็ถือว่าผลผลงานวันนี้ทุกอย่างราบรื่น
ครับผม
สอบผ่าน อ่ะขอข้ามมาฝั่งแสงอาทิตย์หน่อยครับ วันนี้อุ่นเครื่องครับ
ครับผม
คุณเลี้ยงเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นไปตามความคาดหมาย
ครับ
นะครับ ก็เอกวีก็คู่ชกวันนี้ก็ถือว่าเป็นกลางๆนะครับอาแสงอาทิตย์ก็ผ่านมาได้ตามตามตามมาตรฐาน
ได้เห็นอะไรไหมครับ ในไฟต์นี้ของแสงอาทิตย์
ไฟต์นี้ก็เป็นเป็นมาตรฐานของของแสงอาทิตย์นะครับเพราะอย่างเพราะอย่างที่รู้ว่าไฟต์เนี่ยผมตั้งใจให้อุ่นเครื่อง
ครับ ครับ
เพราะว่าไฟต์ที่จะป้องกันเนี่ยอีกแค่สี่อาทิตย์ต่อมา เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดตามตรงว่าไฟต์นี้ก็ตั้งใจว่าไม่ให้แสงอาทิตย์เจอเจองานอะไรหนักมาก
ครับ
เพราะว่าเมื่อเมื่อชกเสร็จในวันนี้ปุ๊บเนี่ยจะได้สามารถเข้าค่ายซ้อมต่อได้เลย
อืม ก็เป็นการวอร์มร่างกายเท่านั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าไม่ได้ชกมาสี่ห้าเดือนบางทีก็อ่ะกลับมาอุ่นสักทีหนึ่งครับ
ครับ พูดถึงไฟต์ต่อไปแสงอาทิตย์ครับ จะป้องกันแชมป์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนี้
สี่มิถุนา
4 มิถุนาก็คือแค่อีก 4 สัปดาห์นะ จากวันนี้ก็ได้นักชกฟิลิปปินส์นะครับเอ่อเอลโมเทรยานะครับก็โอเคนะชนะสถิติชนะ
ครับ
12 แพ้ 3
ครับ
นะครับแต่ว่าเป็นน็อกซะเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่อาทิตย์ก็ต้องก็ต้องมาให้ดีอะนะครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่ามวยฟิลิปปินส์แล้วมันมันไม่ไม่ไม่มีหมูอยู่แล้วครับ
ครับ เป้าหมายแสงอาทิตย์ยังไงครับ
ตอนนี้ต้องกลับเข้าไปอันดับให้ได้
อืม
แต่อย่างที่รู้นะว่า 140 ปอนด์ต้องใช้ความพยายามมากกว่ารุ่นเล็ก ๆ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าคู่นักมวยแต่ละคนเนี่ยมาจากทั่วโลกยุโรปอเมริกาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของแสงอาทิตย์ตอนนี้คือต้องเอากลับเข้าไปในอันดับก่อน
ครับผม อ่ะ แสงอาทิตย์ โปรโมเตอร์เอียงบอกว่าต้องเอาให้เข้าอันดับให้ได้ เร็วๆนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับกับแผนที่ทางโปรโมเตอร์วางไว้
ครับก็เป็นเป้าหมายเดียวกันครับผมก็จะตั้งใจฟิตซ้อมให้หนักขึ้น แล้วก็จะทุ่มเทให้มากขึ้นครับผมแล้วก็จะพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะกลับเข้าอันดับและไปไต่ถึงแชมป์โลกก็ได้ครับผม
พูดถึงฟอร์มการชก แล้วก็วันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง ได้อุ่นเครื่องได้ขยับเคลื่อนไหวร่างกายหลังจากที่หยุดมานาน
ครับวันนี้ก็ได้อุ่นเครื่องครับผมแต่ว่าอ่าชกจบยกที่สามครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเป็นที่พอใจในการชกครับผมก็รู้สึกว่าเราได้ขยับร่างกายแล้วก็ได้อ่าได้ได้ซ้อมได้ได้ชกมันก็เหมือนว่าได้ขยับร่างกายก่อนไฟต์หนึ่งแล้วเพื่อที่จะไปป้องกันแชมป์ในไฟต์หน้าครับผม
ครับ พูดถึงไฟต์ป้องกันไฟต์หน้า 4 มิถุนายน มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยไหมครับแสงอาทิตย์
ก็ฝากถึงแฟนมวยทุกท่านครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ ก็จะตั้งใจทำหน้าที่และมุ่งมั่นให้มากกว่าเดิม แล้วก็จะทุ่มเทให้มากขึ้นครับผมจะทำให้ได้ครับ
ครับ ขอให้โชคดีครับอ่ะมาทางด้านธเนศฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึงครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณแฟนมวยนะครับ ที่ให้กำลังใจผม ผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ให้ถึงแชมป์โลกครับผมขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะโปรโมเตอร์ครับ ทิ้งท้ายแฟนมวยที่ติดตาม TL Boxing Promotion กับรายการ The Fighter World Boxing ครับ
ขอบคุณทีมงาน เออขอทุยขอบคุณทีมงานครับ ขอบคุณแฟนมวยที่ติดตาม แล้วก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกที่เราเรามาที่ช่องเวิร์กพอยต์นะครับยี่สามก็ผมถือว่าโอเคนะ คือมวยต่อยกันสนุกมาก แล้วก็จอมโวก็ทำหน้าที่ได้ดีแสงอาทิตย์ก็ทำหน้าที่ได้ดี ก็อยากให้แฟนมวยทุกคนติดตามต่อไปนะครับ ช่องเวิร์กพอยต์ยี่สามเรากลับมาเป็นเอ่อเสาร์ต้นเดือนนะครับ เริ่มบ่ายสองโมงจนไปถึงสิ้นปีเลยครับ
ครับผมขอให้ได้มีแชมป์โลกเร็วๆครับ TL Boxing Promotion ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่แหละ.